สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับ Podcast 10 นาทีเปลี่ยนชีวิต วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่เชื่อว่าหลายคนคงอยากรู้ นั่นก็คือ ปลุกยักษ์ในตัวคุณ ฟังดูเหมือนหนังแฟนตาซีใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วมันคือเรื่องจริงที่เราทุกคนสามารถทำได้ เคยรู้สึกไหมครับว่าตัวเองมีศักยภาพมากกว่านี้ อยากจะทำอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ อยากจะประสบความสำเร็จให้มากกว่านี้ แต่ทำไมมันถึงยังไม่เกิดขึ้นสักที ทำไมเราถึงยังติดอยู่กับชีวิตแบบเดิมๆ ที่ไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ได้ดีที่สุด นั่นแหละครับ คือสัญญาณว่ายักษ์ในตัวคุณกำลังหลับไหลอยู่ ลองนึกภาพตามนะครับ ยักษ์ในเทพนิยายเนี่ย ตัวใหญ่ แข็งแรง มีพลังมหาศาล แต่ส่วนใหญ่มักจะถูกสะกดให้หลับไหล หรือถูกควบคุมโดยใครบางคน ชีวิตเราก็เหมือนกันครับ เราทุกคนมียักษ์ที่ว่านี้อยู่ในตัว เป็นพลังงาน เป็นศักยภาพที่รอวันปลดปล่อย แต่สิ่งที่สะกดมันไว้ไม่ใช่เวทมนต์หรอกครับ แต่เป็นความคิด ความเชื่อ และพฤติกรรมของเราเอง ผมเชื่อว่าทุกคนเคยมีช่วงเวลาที่รู้สึกฮึกเหิม อยากจะทำอะไรสักอย่างให้มันสุดๆ ไปเลยใช่ไหมครับ อาจจะเป็นตอนที่เราได้แรงบันดาลใจจากใครบางคน หรือตอนที่เราเจอปัญหาที่กระตุ้นให้เราลุกขึ้นสู้ ช่วงเวลานั้นแหละครับ คือตอนที่ยักษ์ในตัวเราตื่นขึ้นมา แต่ทำไมมันถึงอยู่ได้ไม่นาน ทำไมความฮึกเหิมนั้นถึงค่อยๆ จางหายไป นั่นก็เพราะว่าเราไม่ได้รักษามันไว้ ไม่ได้ป้อนอาหารให้ยักษ์ตัวนั้นแข็งแรงขึ้น แล้วอะไรคืออาหารของยักษ์ตัวนี้ล่ะครับ ก็คือความฝัน เป้าหมาย และความเชื่อมั่นในตัวเองไงครับ ถ้าเราไม่มีความฝันที่ชัดเจน ไม่รู้ว่าเราอยากจะไปไหน ยักษ์มันก็ไม่รู้จะออกไปทำอะไร มันก็เลยหลับต่อ ถ้าเราไม่มีเป้าหมายที่เป็นรูปธรรม ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรบ้าง ยักษ์มันก็ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน มันก็เลยขี้เกียจ ถ้าเราไม่เชื่อมั่นในตัวเอง สงสัยในความสามารถของตัวเอง ยักษ์มันก็ไม่กล้าออกมาแสดงพลัง มันก็กลัวว่าจะทำไม่ได้ กลัวว่าจะล้มเหลว หลายคนอาจจะสงสัยว่า อ้าว แล้วถ้าฉันไม่รู้ว่าตัวเองอยากจะทำอะไรล่ะ ฉันไม่มีความฝันที่ยิ่งใหญ่เหมือนคนอื่น ฉันจะปลุกยักษ์ในตัวได้ยังไง ไม่ต้องกังวลครับ ไม่จำเป็นต้องมีความฝันที่ยิ่งใหญ่อลังการก็ได้ ความฝันเล็กๆ ก็ใช้ได้ ขอแค่เป็นสิ่งที่เราอยากจะทำจริง ๆ สิ่งที่ทำให้เราตื่นเต้น สิ่งที่ทำให้เราอยากจะลุกขึ้นมาทำมันทุกวัน ลองถามตัวเองดูนะครับว่า อะไรคือสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุข อะไรคือสิ่งที่เราทำได้ดี อะไรคือสิ่งที่เราอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติม ลองหา passion ของตัวเองให้เจอ แล้วตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่จะทำให้เราเข้าใกล้ passion นั้นมากขึ้นเรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราชอบเขียนก็อาจจะตั้งเป้าว่าจะเขียนบล็อกอาทิตย์ละครั้ง ถ้าเราชอบถ่ายรูปก็อาจจะตั้งเป้าว่าจะถ่ายรูปทุกวัน แล้วโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย ถ้าเราอยากจะเรียนรู้ภาษาใหม่ๆ ก็อาจจะตั้งเป้าว่าจะเรียนรู้คำศัพท์วันละ 5 คำ สิ่งสำคัญคือต้องเริ่มลงมือทำครับ อย่ามัวแต่คิด อย่ามัวแต่รอให้ทุกอย่างพร้อม เพราะมันจะไม่มีวันพร้อมหรอกครับ เริ่มจากเล็กๆ น้อยๆ แล้วค่อยๆ พัฒนาไปเรื่อยๆ เหมือนกับการปั้นดินให้เป็นรูปเป็นร่าง เราต้องค่อยๆ เติม ค่อยๆ แต่ง ค่อยๆ ขัดเกลาจนมันออกมาเป็นสิ่งที่เราต้องการ เคยได้ยินเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จมากมายที่เริ่มต้นจากศูนย์ไหมครับ พวกเขาเหล่านั้นไม่ได้เก่งกาจมาตั้งแต่เกิด ไม่ได้มีต้นทุนชีวิตที่ดีกว่าเรา แต่พวกเขามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือ พวกเขาเชื่อมั่นในตัวเอง พวกเขาไม่ยอมแพ้ พวกเขาพร้อมที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ พวกเขาปลุกยักษ์ในตัวออกมาใช้งานอย่างเต็มที่ ผมขอยกตัวอย่างเรื่องราวของคุณแจ็ค หม่า ผู้ก่อตั้งอาลีบาบานะครับ ใครจะไปคิดว่าเด็กหนุ่มที่เคยสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ติดถึง2ครั้ง เคยถูกปฏิเสธงานจากบริษัทต่างๆ มากมาย จะกลายมาเป็นเจ้าของบริษัทอีคอมเมิร์ซที่ใหญ่ที่สุดแห่งโลกได้ คุณแจ็ค หม่าไม่ได้เป็นคนที่มีพรสวรรค์พิเศษ ไม่ได้เป็นคนที่ฉลาดกว่าใคร แต่เขามีความมุ่งมั่น มีความเชื่อมั่นในตัวเอง และมีความคิดสร้างสรรค์ที่แตกต่างจากคนอื่น เขามองเห็นโอกาสในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น เขาไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค และเขากล้าที่จะเสี่ยง คุณแจ็ค หม่าเคยกล่าวไว้ว่า วันนี้มันโหดร้าย พรุ่งนี้จะโหดร้ายยิ่งกว่า แต่หลังจากนั้นจะมีแสงสว่าง คำพูดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความอดทนและความไม่ย่อท้อของเขา แม้ว่าเขาจะต้องเผชิญกับความยากลำบากมากมาย แต่เขาก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะทำตามความฝันของตัวเอง และในที่สุดเขาก็ประสบความสำเร็จ เรื่องราวของคุณแจ็ค หม่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก ว่าทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้ ถ้ามีความมุ่งมั่น มีความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ผมเชื่อว่าในตัวเราทุกคนก็มียักษ์ที่พร้อมจะออกมาสร้างความยิ่งใหญ่เหมือนกัน เพียงแต่เราต้องปลุกมันขึ้นมาให้ได้ แล้วทำยังไงเราถึงจะรักษายักษ์ที่ตื่นขึ้นมาให้คงอยู่ต่อไปได้ นั่นก็คือการสร้างนิสัยที่ดีให้กับตัวเองครับ นิสัยที่ดีเปรียบเสมือนอาหารชั้นดีที่คอยบำรุงเลี้ยงยักษ์ให้แข็งแรงอยู่เสมอ ลองสำรวจตัวเองดูนะครับว่า เรามีนิสัยอะไรบ้างที่ช่วยส่งเสริมให้เราเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น และมีนิสัยอะไรบ้างที่ฉุดรั้งเราไว้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยากจะเป็นนักเขียนที่ดี เราก็ต้องสร้างนิสัยรักการอ่าน อ่านหนังสือให้เยอะๆ ศึกษาเทคนิคการเขียนจากนักเขียนเก่งๆ ฝึกเขียนทุกวัน แม้ว่าจะเขียนได้ไม่ดีในตอนแรก แต่ถ้าเราทำไปเรื่อยๆ เราก็จะเก่งขึ้นเอง หรือถ้าเราอยากจะมีสุขภาพที่ดี เราก็ต้องสร้างนิสัยออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ กินอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ นิสัยที่ดีไม่ใช่สิ่งที่สร้างได้ในวันเดียว ต้องใช้เวลาและความอดทนในการฝึกฝน แต่เมื่อเราสร้างมันได้แล้ว มันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา และมันจะช่วยผลักดันให้เราไปสู่ความสำเร็จได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้การมีสภาพแวดล้อมที่ดีก็สำคัญไม่แพ้กันครับ ลองคบเพื่อนที่คอยสนับสนุนเรา คอยให้กำลังใจเรา คอยผลักดันให้เราไปข้างหน้า หลีกเลี่ยงคนที่เราอยู่ด้วยแล้วรู้สึกแย่ รู้สึกหมดพลัง หรือคนที่คอยแต่จะพูดจาดูถูกเหยียดหยามเรา การอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี จะช่วยให้เรามีกำลังใจในการทำตามความฝัน และมันจะช่วยป้องกันไม่ให้ยักษ์ในตัวเรากลับไปหลับไหลอีกครั้ง ผมอยากจะเน้นย้ำอีกครั้งว่า การปลุกยักษ์ในตัวคุณไม่ใช่เรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้กลายเป็นคนที่ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เรื่องของการทำตามความคาดหวังของคนอื่น แต่เป็นเรื่องของการค้นหาศักยภาพที่แท้จริงของเรา และใช้มันเพื่อสร้างชีวิตที่เราต้องการ อย่ากลัวที่จะแตกต่าง อย่ากลัวที่จะล้มเหลว อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ เพราะความผิดพลาดคือบทเรียนที่ดีที่สุด และความล้มเหลวคือบันไดไปสู่ความสำเร็จ ผมเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถพิเศษบางอย่างที่ซ่อนอยู่ เพียงแต่เราต้องค้นหามันให้เจอ และใช้มันให้เกิดประโยชน์ ลองมองย้อนกลับไปในชีวิตของเรานะครับ มีช่วงเวลาไหนบ้างที่เราทำอะไรบางอย่างได้ดีกว่าคนอื่น มีความสนใจอะไรบ้างที่เราอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติม มีความฝันอะไรบ้างที่เราอยากจะทำให้เป็นจริง เขียนมันออกมาครับ เขียนทุกอย่างที่เราคิดได้ ไม่ต้องคิดว่ามันจะดีหรือไม่ดี ไม่ต้องกังวลว่าคนอื่นจะคิดยังไง เขียนออกมาจากใจ เขียนออกมาจากความรู้สึกที่แท้จริงของเรา เมื่อเราเขียนทุกอย่างออกมาแล้ว ลองจัดเรียงลำดับความสำคัญดูนะครับ อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเรา อะไรคือสิ่งที่เราอยากจะทำมากที่สุด อะไรคือสิ่งที่เราจะสามารถทำได้ดีที่สุด จากนั้นก็ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรม วางแผนว่าจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้น เริ่มลงมือทำทีละขั้นตอน อย่าท้อแท้ถ้าเจอปัญหา เพราะทุกปัญหามีทางออกเสมอ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมให้รางวัลตัวเองเมื่อทำอะไรสำเร็จ แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก็ตาม การให้รางวัลตัวเองจะช่วยให้เรามีกำลังใจในการทำต่อไป แล้วมันจะช่วยให้ยักษ์ในตัวเราแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ ผมอยากจะฝากข้อคิดเล็กๆ น้อยๆ ไว้ให้ทุกท่านนะครับ 1. จงเชื่อมั่นในตัวเอง 2. จงกล้าที่จะแตกต่าง 3. จงไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค 4. จงเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ 5. จงให้รางวัลตัวเองเมื่อทำอะไรสำเร็จ ผมเชื่อว่าถ้าเราทำตามข้อคิดเหล่านี้ได้ เราจะสามารถปลุกยักษ์ในตัวเราออกมาใช้งานได้อย่างเต็มที่ และเราจะสามารถสร้างชีวิตที่เราต้องการได้ ก่อนจากกันไปในวันนี้ ผมอยากจะขอให้ทุกท่านลองใช้เวลาสักครู่ ทบทวนเรื่องราวที่เราได้คุยกันในวันนี้ ลองถามตัวเองดูว่าเราอยากจะปลุกยักษ์ในตัวเราให้ตื่นขึ้นมาทำอะไร แล้วเราจะเริ่มต้นจากตรงไหน ผมหวังว่า Podcast ในวันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่าน และขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการปลุกยักษ์ในตัวคุณ ขอให้สวัสดีครับ และอย่าลืมนะครับว่าทุกสิ่งเป็นไปได้เสมอ ถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเอง อ้อ เกือบลืมเล่าเรื่องตลกให้ฟัง เรื่องมีอยู่ว่ามีคนคนหนึ่งไปเข้าคอร์สพัฒนาตัวเอง แล้วโค้ชก็บอกว่าจงปลุกยักษ์ในตัวคุณ เขากลับบ้านไปพยายามอยู่หลายวันก็ไม่สำเร็จ จนวันหนึ่ง เขาหิวมากเลยเปิดตู้เย็น เจอแต่ผัก เขาก็เลยโมโห ตะโกนออกมาว่า ฉันจะกินเนื้อ ทันใดนั้นเอง ยักษ์ในตัวก็ตื่นขึ้นมา แล้วบอกว่าเอาเนื้ออะไรดีครับนายท่าน ฮ่าฮ่าฮ่าก็เป็นเรื่องตลกขำๆนะครับ แต่อยากจะบอกว่าบางทีการปลุกยักษ์ในตัวเราอาจจะง่ายกว่าที่เราคิดก็ได้ แค่เรากล้าที่จะแสดงออก กล้าที่จะทำในสิ่งที่ใจเรียกร้อง อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะแชร์ให้ฟังคือเรื่องของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ใครจะเชื่อว่าเด็กชายที่พูดช้ากว่าเด็กคนอื่น แถมยังถูกครูมองว่าไม่มีความสามารถ จะกลายมาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกได้ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ไม่ได้เป็นคนที่มีความฉลาดมาตั้งแต่เกิด แต่เขามีความอยากรู้อยากเห็น เขาชอบตั้งคำถาม เขาไม่เคยหยุดที่จะเรียนรู้ และเขาก็ไม่เคยยอมแพ้ต่อความท้าทาย อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้ว่า ไม่ใช่ว่าผมฉลาดกว่าคนอื่น แต่ผมใช้เวลาคิดเกี่ยวกับปัญหามากกว่าคนอื่น คำพูดนี้แสดงให้เห็นถึงความพยายามและความมุ่งมั่นของเขา แม้ว่าเขาจะต้องเผชิญกับความยากลำบากในการพัฒนาทฤษฎีสัมพัทธภาพ แต่เขาก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะค้นหาความจริง และในที่สุดเขาก็ประสบความสำเร็จ เรื่องราวของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก ว่าทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้ ถ้ามีความอยากรู้อยากเห็น มีความพยายาม แล้วไม่ยอมแพ้ต่อความท้าทาย ผมเชื่อว่าในตัวเราทุกคนก็มีศักยภาพที่จะเป็นเหมือนอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้เหมือนกัน เพียงแต่เราต้องค้นหามันให้เจอ และใช้มันให้เกิดประโยชน์ แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางคนถึงดูมีพลังงานเยอะมาก ทำอะไรก็ดูคล่องแคล่ว ทำอะไรก็ดูประสบความสำเร็จไปหมด นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขามีความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างแรงกล้า เขาเชื่อว่าเขาทำได้ เขาเชื่อว่าเขาคู่ควรกับความสำเร็จ และความเชื่อนั้นเองที่ผลักดันให้เขาไปข้างหน้า ความเชื่อมั่นในตัวเองไม่ใช่สิ่งที่สร้างขึ้นมาได้ง่าย ๆ